สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำไรธนาธรคือเก่าแม่ใหญ่ธนาธรเด้อค่ะเด้อมื้อนี้อยากจะนำเสนอพี่น้องข้าวพันธุ์หนึ่งที่แม่ใหญ่ธนาธรอยากจะนำเสนอเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ก็คือข้าวกลีบเดียวเด้อค่ะเด้อเป็นข้าวเหนียวข้าวกลีบเดียวเป็นข้าวอายุไล่เลี่ยกันกับข้าวกข6แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือฮวงใหญ่เม็ดใหญ่ค่ะพี่น้องลำต้นแข็งแรงเหมาะกับที่นาที่เป็นแอ่งกระทะไหมค่ะแอ่งกระทะหน้าลุ่มหน้าต่ำเด้อค่ะเด้อเอาไปดำเพราะว่าลดอาการการล้มของเขาได้หลายนี่ค่ะ อายุของเขาก็สิไล่เลี่ยกันกับข้าวกข6ค่ะพี่น้องทางซ้ายมือของพี่น้องก็จะเป็นข้าวกข6ทาง เนี่ยก็จะเป็นอันข้าวกลีบเดียวเนาะค่ะเนาะทางนี้เพิ่นเอิ้นเป็นข้าวกลีบเดียวแหมจังว่าทางอื่นเอิ้นจังไดดอกค่ะก็คือสิช้ากว่าข้าวกข6ในการเก็บเกี่ยวก็สิช้ากันอยู่ประมาณอาทิตย์เดียวค่ะพี่น้องอาทิตย์เดียวค่ะการเก็บเกี่ยว ก็แต่ว่าข้าวกข6สิได้เก็บเกี่ยวว่าสองฟากฝั่งนี่ก็ทางซ้ายมือก็คือสิเป็นข้าวก6ทางขวามือนี่เป็นข้าวกลีบเดียวเด้อค่ะเด้อเห็นบ่นี่หัวกระถอกกำลังสิอันเกสรยังซิดเกสรออกยังบ่ทันหมดค่ะข้าวกลีบเดียวแต่ว่าข้าวกข6นี่คือถอกไปแล้วซิดเกสรออกเบิดแล้วก็แตกต่างกันบ่หลายค่ะพี่น้องนี่ลักษณะฮวงของเขาค่ะพี่น้อง ฮวงของเขาก็สิเป็นลักษณะเดี๋ยวสิเปรียบเทียบเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องนี่คือเม็ดของเขาถ้าเปรียบเทียบกับไอ้คนเนาะกับหน้าแม่ใหญ่ธนาธรสิเม็ดใหญ่ค่ะพี่น้องเม็ดใหญ่ฮวงใหญ่เลยต้นสูงค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ล้มเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าลำต้นมันแข็งแรงแฮงแหมมันเลยบ่ล้มพี่น้องเบิ่งเม็ดโลดค่ะ เพียเม็ดใหญ่เนี่ยค่ะเป็นข้าวเหนียวเนี่ยค่ะอ่อนนุ่มคือกันนี่ล่ะ ก็เลยแม่ใหญ่ธนาธรสรรหาคือพี่หน้าลุบหน้าต่ำสิแม่จะเอาพันธุ์ใดเนาะมาใส่เนาะก็เลยมาพ้อเขาค่ะเนี่ยค่ะทางอีสานทางอุดรเพิ่นเอิ้นข้าวกลีบเดียวค่ะพี่น้องเบิ่งแต่ละฮวงค่ะพี่น้องเนี่ย มันก็ถูกใจแล้วค่ะลำต้นเขาใหญ่มันเฮ็ดให้แข็งแรงไหมค่ะแข็งแรงบัดนี้มันบ่ล้มบัดที่นี่แต่ว่าคันว่าเอามือเกี่ยนโอ้สู้เจ้าของค่ะพี่น้องมันสูงท่วมหัวมันสูงท่วมหัวหมากกะหนักลำต้นเขาก็แข็งแรงจังซี่ค่ะเห็นบ่พี่น้องก็เลยพ้อเขาอันนี้ที่แบบว่าตอบโจทย์เอามาเว้าสู่พ่อพี่น้องฟังนี่คือฮวงนี่ถือไปเปรียบเทียบนี่แม่นข้าวกข6เด้อค่ะเด้อนี่ฮวงข้าวกข6อยู่ใกล้ๆจอนี่ค่ะกลัวทั้งนั้นก็เป็นข้าวกลีบเดียวค่ะพี่น้องข้าวกลีบเดียวแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวคือกันย้ำว่าเป็นข้าวเหนียวอ่อนคือกันค่ะพี่น้องอายุเก็บเกี่ยวกับซากว่าข้าวกข6เฮาประมาณอาทิตย์นึงค่ะเนี่ยที่แม่ใหญ่ธนาธรอยากนำเสนอค่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนนำหมากเขาเห็นไหมเอามาใส่แล้วค่ะปีกายบัดนี้พอเห็นหมากเห็นหน่วยเขามาเปรียบเทียบใส่ข้าวกข6อุ้ยถูกใจเลยบัดนี้ ก็ว่าถูกใจเพราะว่าต่อเฟืองเขามันแข็งนำเห็นไหมต่อเฟืองแข็งลำต้นแข็งแรงนี่ข้าวกข6อยู่ติดมือค่ะฮวงทั้งเทิงก็สิเป็นข้าวกลีบเดียวเด้อค่ะเด้อสิเป็นเม็ดใหญ่ต่างกันเม็ดสันเม็ดปุ่มเนี่ยพี่น้องเบิ่ง ก็คิดว่าข้าวกีบเดียวนี่สิหนักกว่าอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเม็ดใหญ่น้ำหนักมันก็ต้องได้ค่ะพี่น้องน้ำหนักมันก็ต้องดีกว่า นี่ค่ะมาเบิ่งเด้อบัดนี้ เอา มาเบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง อายุไล่เลี่ยกันเบิ่งข้าวกีบเดียวยังบ่ล้มเลยค่ะเห็นบ่ มองนี่เป็นหน้าลุบหน้าต่ำเลยค่ะนี่ หน้าต่ำ ทางนี้ก็แม่นข้าวกีบเดียวคือกันค่ะแต่ว่าถูกน้ำท่วมแน่แบบว่าน้ำหลายก็ตายไปน้ำแน่มันห่าง ให้ทั้งสายมือให้ทั้งนี้คือน้ำบ่ท่วมเขาอยู่ค่ะพี่น้องนี่น้ำแก่ก็สิมีลมแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าไปเขาไปเอาป่าคอนค่ะพี่น้องไปเขาไปเอาป่าคอนมันก็เลยล่มมาเปรียบเทียบเลยค่ะทางนี้คือข้าวกข6นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ต่อเฟื่องข้าวกข6ก็คือจะบ่ค่อยแข็งแรงซ้ำแหมก็สิมีล่มไปบางส่วนแล้วค่ะข้าวกข6แต่ว่าข้าวกีบเดียวเขาอ่ะ เขาต้นแข็งแรงอะนะเขาก็เลยบ่ล่มนะพี่น้องเห็นบ่เมื่อกี้เปรียบเทียบให้เห็นๆค่ะพี่น้องเอามาเบิ่งห่วงข้าวกข6นี่ค่ะห่วงข้าวกข6พายกะ ตะเกาตะกอนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็คิดหาใส่หน้าเจ้าของแล้วเพราะว่า เฮ็ดจั่งใดสิลดการเกี่ยวข้าวล้มมันปวดแอวเนาะค่ะเนาะอันนี้ข้าวกีบเดียวค่ะนี่ห่วงตัวนี้ ห่วงตัวนี้พี่น้อง มา ข้าวกีบเดียวห่วงแต่ละห่วงโอ้ห่วงใหญ่เด้อค่ะ ห่วงใหญ่ห่วงมุกดีเห็นไหม ก็เลยเอามาสู่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า เป็นจั่งใดค่ะเห็นแนวนี้ข้าวกีบเดียวมันเม็ดใหญ่จังซี่นะก็เลยว่าทางบ้านเจ้ามีบ่ทางบ้านแม่ใหญ่ธนาธรมีเด้อค่ะนี่ สรรหามาให้มันถือกับไร่กับนาเจ้าของแล้วค่ะเนาะ เอามาฝากค่ะพี่น้องข้าวกีบเดียวไล่อยู่หน้าแม่ใหญ่ธนาธรก็เฮ็ดเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งคลิปดีก็ได้ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ